กลับบ้านเร็วๆ ลุกขึ้น ตายเลย มา ลุกขึ้น กลับบ้าน โอ้ย ไปอาบน้ำอยู่บ้าน มาเร็วมา เปลี่ยน ขึ้นเดี๋ยวนี้ ขึ้น โอ้ยสกปรก รู้ไหมนี่มันสกปรกเนี่ย